กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ใบไม้นะครับ ใบไม้นะครับให้มานะครับ เด่นบนนะครับให้หลัก7นะครับรองให้หลัก8นะครับ3ตัวบนนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม472 473 482 483 กันนะครับ487นะครับกัน487นะครับ2ตัวบนนะครับ72 73 82 83กันนะครับกัน87นะครับ ล่างเด่นนะครับเด่นให้หลัก2รองให้หลัก4นะครับท่านผู้ชม28 27 48 47นะครับ กันนะครับกัน42นะครับ เลขพวงนะครับให้หลัก8หลัก7หลัก4หลัก2หลัก3นะครับขอให้โชคดีนะครับใบไม้นะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับ2ตัวบนล่างเลยนะครับ ให้มานะครับ26 37 78 89 26 37 78 89 26 37 78 89นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ1ธันวาคม64นี้นะครับท่านผู้ชม ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม64นะครับหวยซองคนสู้ชีวิตนะครับ มหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่นะครับ หวยซองคนสู้ชีวิตนะครับบนนะครับให้หลัก5นะครับเด่น5วิ่ง5ลูด5นะครับใครชอบ5งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม1 5 4 5 1 5 4 5 3ตัวให้มา2ชุดนะครับ9 4 5 6 1 5 9 4 5 6 1 5นะครับล่างนะครับให้หลัก4นะครับเด่น4วิ่ง4ลูด4นะครับ4 2 4 4 4 8 4 2 4 4 4 8นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองคนสู้ชีวิตมหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับโชคดีมีโชคนะครับกราบสวัสดีครับ